ใต้ค่ำคืนที่ดาวฉันพรางตาแล้วก็มีคนหนึ่งยืนข้างกายมันที่สุดหัวใจ แสงดวงดาวเป็นทางยาวพาผ่านฟ้าและเป็นประกายระยิบตางดงามเกินอธิบาย ไม่ทันจะรู้สึกตัวก็แต่เช้าดูมันรวดเร็วเกินไป ช่วงเวลาที่ดีผ่านและพ้นไปอย่างง่ายดาย อีกไม่นานก็เช้า อีกไม่นานก็วันใหม่ จะเป็นวันอีกวันที่ดีที่พร้อมด้วยความสดใส เธอจะบอกกับฉัน ไม่ว่ากี่ร้ายสักเท่าไร จะมีอีกกี่เช้าอยู่กับฉันจะไม่ไปไหน ต้องผ่านมันไปด้วยดี
เผลอแป๊บเดียวไปนอนราบกันหมดแล้ว เดี๋ยวเจนคนเดียว เจนคนเดียวที่ยัง คนลุกซูชันอยู่เอ้ยคนลุกนั่ง
อะไรชูชันครับอะไรชูชันครับ
มันเป็นศูนย์พ่อพันธุ์ อันนี้เราก็มาทำงานแล้วรอบบ่ายครับกำลังทำประกอบกัน ปีเปอร์นั้นที่ป่วยครับ ที่เหลือก็ยังปกติดีอยู่ แหม เดี๋ยวสักครู่เราไปดูว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
น้องบอกว่าแพนต้าเยอะกว่าแบทแมน
นะครับ งานจิตรกรรมนะครับ อันนี้คือว่าอะไรครับเนี่ย
<laughs> เจอโจทย์ซูเปอร์ฮีโร่
อื้อหือ งานแฟนตาซีมากมาเป็นนักรบเลยทีเดียว
คนถ่ายไหวไหม
ไม่ไหวแล้วครับป่วยมาก
เร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เซซี่ครับ
อ่าแล้วเนี่ยครับนี่วาดตัวอะไรอยู่ครับ
อันนี้มัน มันเป็นเหมือนโซนิกผสมเบนเทนครับ อะไรก็ไม่รู้ เมา
เล่นปิงปองด้วย
มีลูกเหล็กด้วย
อ๋อ ด้านนี้ครับ สีสันฉูดฉาดจริงๆเลย
เป็น ฮีโร่ no name เองทำเอง
นี่ต้องการต่อไปครับนี่น่าสนใจมากๆ มันคือตัวอะไรเอ่ย
มันตัวอะไรไม่รู้ครับ ต้องรอเสร็จก่อน ตอนนี้บอกไม่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกที เอาพี่บูมนะครับพี่บูมพี่โต พี่คนโตของเรา มันคือ
พี่บูมขา
โปสเตอร์ฟิตเนส อื้อหือ กรามนี่แลมโบ้ชัดๆ
เดี๋ยวกูดูไม่อ้วกด้วยเดินเร็วๆ
อะอะไรเนี่ยคนอื่นเขาลงสีกันแล้วทำไมคนนี้ยังไม่ลงเลยอะครับ
กูจะรับ
จะทันไหมครับเนี่ย
ไม่ทันก็ไม่ทันเว้ย จะทำเป็นภาพขาวดำไม่ได้วะ
อ๋ออันเนี้ยอ่ะยกกระดานขึ้นทำไมเนี่ยบังกล้องอะครับ ไม่อยากให้ถ่ายขนาดนั้นเลย เอาลงมาเอาลงมาเอาลงมา เร็ว วาดคนหุ่นเซ็กซี่อีกแล้ว พยายามจะเสืออะไรหรือเปล่า
เอาไว้ไอ้เขาวาดผู้ชายไปแล้วเราก็เลยวาดผู้หญิงแทน
อ๋อ
มีคนโอ้อะ
วาดอะไรอยู่เนี่ย วาดห้องอะไรครับ
ห้องนอนมั่ง
ตอบได้กวนตืดมากเลยนะครับ แล้วเพิ่งจะลงสีแล้วจะทำเสร็จไหมเนี่ย
แม่งเซ็นเซอร์เองด้วย
โดนแบนอะไรเซนเซอร์
แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อที่หลังนะครับ
ของเจนหัวข้ออะไรคะ
ฟิตเนสค่ะ
ฮะฟิตเนส แล้ว อีกคนนึง หายไปแล้ว
ป่วย
เปื่อยไปแล้วหนึ่งคน อ่าอันนี้ของจิตรกรรมมั่งจิตรกรรมทำอะไรคะ ฮีโร่ อันนี้ฮีโร่ของพิงค์นะคะ
ดูไม่ฮีโร่ใช่ไหม
อันนี้ฮีโร่ของพิงค์นะคะ อันนี้ของพีค่ะ
พีพีเทพครับแต่
อ้าว
พีเป็นฮีโร่ไปแล้วครับ
เอออ้าว ฮีโร่ฟิตเนสอ๋อนี่เอารวมของกิจกรรมแล้วก็
นั่งข้างกิจกรรมเยอะไป
นั่งข้างกิจกรรมเยอะไป
ผลงาน
ซึมซับของฟิตเนสไปด้วย
นี่เป็นเป็นกิจกรรมค่ะไม่ได้กิจกรรมเยอะเกี่ยวไหมเนี่ย
อันนี้ฮีโร่ของแนทนะคะ อันนั้นใช่กาฮูไหมเนี่ยใช่ป่ะฟองครีม
ใช่
ใช่ด้วย
ตัวไหน
อ๋อกาฮูมเป็นนกคูกไง
ไหนวะ
ตามมันตัวโตมันเหมือนนกคูกใช่ป่ะ
ฉันเป็นคนวาดฉันยังไม่รู้เลยตัวเป็นตัวอะไร
อันนี้ฮีโร่ของพี่เป้นะคะ
พี่เป้ผสมอะไรบ้างครับ
เยอะครับอย่าให้ผมอย่าให้พูดเลยครับลืม
ลืมแล้ว มีตัวลูกน้ำด้วย
เสียเลย
ของพี่บูมอะฮีโร่อะไรเนี่ยเหมือนคุ้นๆเลย อ้าวฟิตเนส อ๋อ แต่ก็เป็นฮีโร่ได้แล้วเนี่ย เหมือนฮีโร่เลย สรุปแล้ววันนี้ทำงาน mix นะคะ รวม รวมหัวข้อ อันนี้ของโปค่ะโป
ทำไงให้มันเนียน
ฮีโร่ของโปเป็นแมงมุม
ไม่มาเกี่ยวอีกรอบหลายตัวหลายตัว
ไม่ใช่ ยังยังยังไม่ออกยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ออกแล้วสามตัวเนี่ยแหละ
อ๋อสามตัว
ไอ้ที่เกาะอยู่หลังช่างภาพนี่มันอะไรเนี่ย
อ่ะ อันนี้
ชัตเตอร์
อันนี้ของพลอยนะฮีโร่ของพลอย
ไม่ใช่
อ่าฟิตเนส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 สุดยอดเลย
เดี๋ยวเป็นนิเทศแล้วหมายความว่านี่ไม่ใช่นิเทศใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่
นี่บริหารแล้วจะอึมนะคะ
พอแล้ว
บัดนี้นะครับเรากำลังจะเก็บของเพื่อ smooth ไปที่แหลมแท่น Walking Street
โกรธไอสัตว์ไม่ต้องมา
โดยที่พวกเราไม่รู้ว่านะครับจะเป็นไงบ้างฝนจะตกไหมจะทำงานกันได้หรือเปล่าแล้วจะทำอะไรกูเองแหละ
กำลังจะพูดว่าน่าเกลียดเลยแฝงใครวะไม่ล้างอ่ะ
อันนี้ก็หัวเราะไปเรื่อย
เฮ้ยไอ้นี่เลยดิ
เตรียมของกันครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แหลมแท่นครับ
ขอโทษ
ณบัดนี้เราได้อยู่ที่จุดชมวิวเขาสามมุขครับ ทุกๆคนก็มา แหม ทุกๆคนก็มาพร้อมกันตรงนี้ครับเพราะจุดประสงค์บางอย่างของค่ายติวเราครับ มันคือกิจกรรมวิ่งขึ้นเขาสามมุขประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยสิบสี่ รุ่นที่เก้าครับ ตอนนี้พวกเราครับกำลังเตรียมตัวเพื่อจะไปวิ่งทำกิจกรรมวิ่งขึ้นเขาสามมุขกันครับ ก็ลมแรงมากเลย ดูซิว่าพวกเราจะทำกันได้หรือไม่ ตอนนี้พวกเราเดินใกล้ไปถึงจุดสตาร์ทแล้วครับ ก็เดี๋ยวดูซิว่าพวกเราจะทำสำเร็จได้หรือไม่ครับ ตีโจทย์ผมแตกหรือเปล่า พวกเราวิ่งมาเรื่อยๆครับ ชิดซ้ายหน่อย ใครกลับไหม เอาเอาลากมันเข้าไปข้างใน ลากมันเข้าไปข้างใน
เฮ้ยอย่ายากมากนะต้องลากขาเออให้กูเดินเธอ
เข้าเส้นชัยพร้อมกันจริงๆด้วยครับ เป็นไงครับตอนนี้ครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงครับ
เหนื่อย เหนื่อยมาก
พี่บูมครับ พี่บูม
กูตามขี้
ฮะ
ขี้ กูตามขี้
บัว ตกใจเป็นไงครับ
รู้สึกเหมือนพบรักแรก
รักแรกเลยเหรอ
ตื่นเต้นมาก
ทางนี้ครับทางนี้
เหนื่อยเหนื่อย
ไหนมึงจะปีนเขากันเมื่อกี้
ยอด
ทางนี้ครับทางนี้ โอ้ย
ไม่มีแม้แต่แรงจะพูด
ชิวครับว่าปั่นใจครับ
ของข้ามครับหอบแดก
มาดู เจนนิดนึง
นะแต่แกเห็นนะหน้ามัน
เป็นไงครับ
นิดเดียวจ้ะ มีสูงกว่านี้ไหม
นี่ ครูวิครูวิจัยมาแล้วว่าความสูงขนาดนี้กำลังเหนื่อยพอดีเลยครับ โน่นโน่นแม่งสังเกตนะครับพวกขาสูบทั้งหลายนี่ก็จะ หอบหอบกัน
ตายกันหมดเลย
รู้เลยไหมรู้หรือยังว่า ไอสิ่งที่เราทำกันอยู่นั้น
ประมาณนั้นเนี่ยอาจารย์
ปอดหรืออะไร
ปอดปอดตอนแรกปอดเป็นอะไรไม่แบบสูบดีอ่ะพอวิ่งเสร็จปอดแฟบ ถ่ายปอดพี่บุ๋มโชว์เลยเออ
ขา กูไม่มี ไม่ไม่ปัดเลยไม่มีแรงยอม
ไปพร้อมกัน
นั้นบอก
เหนื่อยตอนไหนนะเหนื่อยตอนไหน
ป้าไม่ไหวแล้วหันไปแนทไม่ไหวหรือเปล่า
เหนื่อยตอนไหนเหนื่อยตอนไหนนะ
ใครแม่งทิ้งตัว ไม่เปิดกันนั้นอ่ะ โอ้ไหลตกไปข้างนึง
เหนื่อยตอนจูงมือใช่ไหม การการลากพวกเดียวกันมามันช่างหนักนะครับแต่ว่าถ้าทำสำเร็จเราก็มาอยู่ด้วยกันแบบนี้ไม่ทิ้งใครนอนตายอยู่ข้างล่าง นี่ไม่ทิ้งกัน
ชอบพี่
ขอขอสามคำครับ
เหนื่อยมาก
ปวดแก้มก้น
หอยติดหัว สบายมาก
กูจะตาย
และแรกคือพวกเราครับรุ่นเก้ากับ ครับ มีเกมต่อเดี๋ยวเราไปว่ากันต่อเฮ้ยลมแรงมากลืมไป
อกฟูรูฟิตแน่นอก
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันด้านนี้ครับเป็นที่ระทึกระลึกถึงกัน สภาพแต่ละคน พวกเรามา walking แล้วครับ กำลังเดินเข้าไป
เข้าไปกินข้าว
Friend Art at Hot Walking Street ครับ เป็นที่ที่ผมคุ้นเคย
ไหนลูกอ่ะ
เหมือนอยู่แบบว่า เหมือนเรามาแบบเหมือนเรามาห่างจากที่ สี่สิบ กิโลค่ะ
First walking
First Walking เหรอเนี่ยในตำนาน First Walking ในตำนานเหรอเนี่ยโอ้พระเจ้า
ตำนานน้ำร้านนี้ต้องมา walking ต้องมาร้านนี้
ทำไม แม่ ไปหาที่นั่งก่อนไอ้พวกนี้มันไม่ยอมครับมันมาซื้อแมลงทอดอยู่ครับ
มันเป็นอะไรที่แซ่บเวอร์
พวกเราพักกินข้าวครับแถว walking มึนๆกันนิดหน่อย กินเลยกินเลย